ไอ้ไม่เล่นเกมนี้นาน กูมาดูหน่อยดิว่า mod นี้มันจะเป็นยังไง ไปเจอมาพอดีฮะ ตรงหน้าโหลด mod นั่นเอง โอ้ ไม่เปลี่ยนอะไรอีกแล้วเหรอ <laughs> โอเคอากาศสวัสดีครับผม วันนี้ก็ผมก็แบบช่องของเกมนะฮะ วันนี้เราเล่นเกม Friday Night Funkin' กับ mod ของ เฮ้ยเฮ้ยโอ้ <laughs> อะไรวะเนี่ย โอ้ดิโอมริโอเชี่ยอะไรวะ เชี่ยอะไรวะ ไปดูดีกว่าฮะปะ Crash โดนจับได้ฮะว่าไงเกิดอะไรขึ้น เป็น mod ที่เกี่ยวกับโซนิกนะฮะอุ้ยเฮ้ยมันทำอะไรโซนิก อุ้ย
Hey Sonic, ¿qué onda?
เอ้ยสิ
¡Oh Dios, qué estás haciendo?
<laughs> What the fuck
¿Qué haces con mi computadora?
เดี๋ยวพูดภาษาเฮียอะไรกันวะเนี่ยโอ้โห โอ้โซนิกมันทำเฮียอะไรเมื่อกี้นี่ เทลมันเข้ามาหาพอดีอุ้ย แล้วตัวหน้าจอมาดิ บูบ หน้าอก what ไอ้เชี่ยนี่ไอ้โซนิกมึงทำเชี่ยอะไรอยู่ มึงอย่ามาแก้ตัวอะไรนะไอ้เวน เทล <laughs> แล้วเทลมึงโกรธอะไรวะเนี่ย เทลมึงก็ใจผิดนะกูกำลังดูสารคดีสัตว์ป่าอยู่นะเป็นเรื่องของเม่นนะใจเย็นนะเพื่อนนะ กูกำลังดูสารคดีเม่นผสมพันธุ์กันอยู่เพื่อนใจเย็น โอ้ลีชีต เดี๋ยวโอ้โหผมไม่เล่นนานมากเลยเกมเวนเนี่ย โอ้โห มึงทำมาแล้วเพื่อน มึงเอามือมาจับไข่ตัวเองทำไมวะเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้น มันแกสารคดีนะเทวใจเย็น มานั่งดูด้วยกันก็ได้เนาะ <laughs> ไอ้บูบละมุน โอ้โห ไอ้นี่มันร้ายกาจชัดๆ ดูมันแก้ตัวดิ มันนั่งแก้ตัวมาจะ2 นาทีแล้วอ่ะ อ๋อ แล้วเทียวก็ด่าไม่หยุด <laughs> ไม่ใช่อย่างนั้นนะเทียว ใจเย็น
Chicos, ¿qué está pasando? ¡Puta madre!
โอเค แม่งจบไปแล้วครับผมโอ้ยเยอะ <laughs> โอเคก็ถือว่าวันนี้เนี่ยมาเป็น mod สั้นแล้วกันเนาะคือจริงๆแล้วเนี่ยกูก็จะทำสัก 3-4 มอดแหละแต่ว่า ไม่ว่างฮะโอเคจบไว้แค่นี้แล้วกันเนาะกูว่ากูคงไม่ต้องปิดตรงหน้า mod หรอกโอเคสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนเนื้อไปครับผมเจอกันครับ บาย